ภาพบรรยากาศและเหตุการณ์ที่ท่านกำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับ ทางคลิปวิดีโอ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับได้มาร่วมพิธีโครงการบรรพชาอุปสมบท หมู่นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งพระองค์ท่านเจริญพระชนมายุ ครบ5 รอบ 60 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2558 นะครับการบรรพชาหมู่ในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นณที่ วัดเชียงมั่นนะครับตำบลดงเจนอำเภอดงเจน จังหวัดพะเยานะครับซึ่ง มี กลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการบรรพชาอุปสมบทครั้งนี้จำนวน 26 รูปนะครับในเขตอำเภอภูกำยาวนะฮะก็ระหว่างวัน ที่ 6 เมษายน 2558 นะครับ ก็ไปสิ้นสุดวันที่ 18 เมษายน 2558 นะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับซึ่งทาง อำเภอภูกำยาวนะครับหน่วยงาน ต่างๆได้ร่วมกันบูรณาการนะครับจัดพิธีโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครบรอบ 60 พรรษานะครับวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของการบำเพ็ญกุศลที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ก็มีกลุ่มเป้าหมาย เข้าร่วมบวชครั้งนี้นะครับ26 รูปด้วยกันนะครับ
น้อย น้อยมาถ่ายรูปให้กันเลย น้อยน้อยน้องมา
ถ้าไถ พยานี่เสียงดังกับไป
น้องมาเน้นกันเนี่ย
แต่เสียงดัง เป็นเหรียญนี่จะม่วนได้ยังเนาะ เสียงมันหมด
เดี๋ยวอ้อมมาตรงนี้ เดี๋ยวจะอ้อมมาดู หมดใส่แล้วขยับมาอยู่ตั้งเหนือก่อนก็ได้เดี๋ยวห้าก้อนเหมือนกันก่อน ขยับมาอยู่เหนือหมูตั้งนี่ก็ดีมันอยู่ตั้งใต้นี่ มันอยู่ไปได้ใส่แล้วเสียอยู่ตั้งใต้นี่
อันนี้พอดีแหละ